อยู่ในหน้างานรถเกี่ยวครับผม ก็
วันก่อนอะไร เมื่อวานจะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนหาญมั่งมี เพิ่งมีแรงบันดาลใจในการถ่ายคลิป ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วอาจารย์ ตี 4 เกิดเหตุอุบัติเหตุ เนื่องจากล้อขาดครับผม ตีนตะขาบ ขาดตอนตี 1
ถึงสิเมื่อยส่ำใด กินต้มกะแซ่บคือเก่าครับ
ประมาณเที่ยงคืนครึ่ง ดีแต่ว่าซื้อแท็กมารอแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
มันเป็นเคล็ดนี่แหละ
มันเป็นเคล็ด เมื่อวานมันขาดข้างพุ้นเนาะ
คือจั่งซื้อสายพาน คือจั่งซื้อสายพานตู้มาไว้นี่แหละ
<laughs>
แต่บ่มีสายพานขาด มีสายพานบ่มีขาด
เมื่อวานเปลี่ยนข้างพุ้นครับ มื้อนี้เปลี่ยนข้างนี่ แต่ว่ามื้อนี้ เช้านี้ เช้าตรู่ เช้าตรู่ <laughs> เพิ่งใส่เสร็จครับ เหลือปรับตั้ง คันนู้นก็แท็กยาน
นี่นะ หมอมีหมอ มีดหมอ
อยู่กับพี่นัทเนี่ย ซ่อมได้ทุกคน
เข้ากลับเฮือนไว้
เกี่ยวหยังกับมีดหมอ <laughs> มีดขอได้
ลงเลย
ก็เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไว้ลุยต่อกันตอนเช้าครับผม ก็ประมาณนี้แหละ เพิ่งเกิดแรงบันดาลใจในการถ่ายคลิป <laughs> เอา หาเบิ่งครับ ลุยงานต่อ